ประโยชน์ของเครื่องตัวนี้พี่จอยเอาไว้เฮ็ดหยังครับ
เอาไว้พรวนดินใส่ปุ๋ย
งบประมาณในการเฮ็ดตัวนี้หลายปานใดครับ
มันประเมินราคาบ่ได้เพราะว่ามันมันเป็นของห้างนะครับ
อันเครื่องตัดหญ้านี่ก็ห้างแม่นบ่
แม่นครับมาซ่อมเอาครับบ่แม่นความรู้ครับคืออยากรู้บ่แม่นมีความรู้มีมีแต่ความอยากรู้แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอยขอเบิ่งหม่องเร่งเครื่องก่อนครับ ใส่เบรกเป็นขั้นเร่ง
ครับ เบรกเป็นคันเร่งครับ
อ้าว เร่งปั๊บ โอ้
มันต้องถอยหลังครับ
อันดับแรกเข้าได้เครื่องตัดหญ้ามาก่อนเนาะ
ดีก็ได้ห้างก็ได้ให้ให้แต่มันใส่ได้ครับ
ครับผมแต่ของพี่จอยได้อันห้างมา
ครับมาเปลี่ยนกระบอกสูบใหม่
เครื่องตัดหญ้านี่มันจักแรงครับ
สี่หนึ่งหนึ่งมันประมาณสองแรงกว่ามันแม่นบ่ว่าผมก็บ่รู้เนาะ
อันนี้แม่นขวดอีหยังก่อนดิพี่จอยขวดน้ำมันบ่ดิ
ขวดน้ำมัน ครับยกขึ้นมันก็หอยมาแบบนี้ไหมลงมาด้านนี้มันก็มาด้านนี้บ่มีลนบ่มีหัวออกหัวกระโหลกตัวนี้คือเฮาตัดออกแล้วเอามาเอาเหล็กแป๊บมาเสื่อมเป็นลูกกลิ้งครับลูกกลิ้งตรงกำลังมาล่อมายางนี่ละยางนี่ก็คือสายพานวงล้อก็คือโมเล่แล้วก็มันสิมีบ่ฮู้ว่ามันจักรอบต่อหนึ่งรอบผมบ่ได้นับคือมองนี่มันซ่ามันก็สิมีกำลังหลายตัวนี้มันเร็วตัวนี้มันซ่าเพราะตัวนี้ซ่ากะตัวนี้มันก็กำลังมันก็หลายมาลดมาอีกมันก็ซ่าลงอีกต่อจากหัวกลางมาก็เป็นสเตอร์โซ่พอโซ่แล้วก็มาตัวพ่วนมันนี่ละ
ตัวนี้ก็เป็นเหล็กเส้นเนาะ
ครับเหล็กเส้น